যার জন্য এই ডিজাইনটা আসছে।
นมัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนค่ะ วันนี้แอดกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดจะพาทุกคนมาดูหมู่บ้านทอผ้าค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะไม่ได้อยู่ในตัวเมือง Kolkata นะคะ แต่ว่าอยู่ออกไปในชนบทอีกทีหนึ่งค่ะ ทางไกลแค่ไหนดูสิ เนี่ยต้องนั่งรถมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าเกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะข้ามน้ำข้ามทะเล เอ้ยไม่ใช่ ข้ามคลองค่ะ
খেতে খেতে আমাদের শরীর।
หน้าตาก็จะดูง่วงๆหน่อยนะคะ ตาปรือเชียว นั่งรถนานมากค่ะ นี่ค่ะ ข้ามแม่น้ำอยู่นะคะ ตอนนี้รถยนต์เนี่ยอยู่บนโป๊ะนะคะ ข้ามแม่น้ำอยู่ แม่น้ำที่เราเห็นอันนี้ก็คือเป็นแม่น้ำคงคานะคะ ที่ไหลผ่านตัวเมือง Kolkata ไป นี่สุดท้ายนี่ตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วค่ะ เป็นโชว์รูมนะคะ ที่จัดจำหน่ายผ้าส่าหรีต่างๆ ที่เห็นอยู่นี่เกือบพันผืนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วชุมชนที่นี่นะคะ เขาก็ได้รับรางวัลด้วย มีผ้าผืนหนึ่งลายหนึ่งค่ะ เป็นผ้าส่าหรีที่ได้รับรางวัลค่ะ แต่ใครจะรู้คะว่าเบื้องหลังของผ้าส่าหรีแต่ละผืนเนี่ยกว่าจะได้ออกมาแต่ละผืนเนี่ยมาจากที่ไหนมีแหล่งที่มาต้องใช้ความอุตสาหะขนาดไหน วันนี้แอดจะพามาดูค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นโรงเรือนแบบนี้นะคะ ไม่ใช่บ้านคนนะคะ ตอนแรกแอดเห็นแอดนึกว่าเป็นบ้านคน ไม่ใช่แค่บ้านคนอยู่อาศัยเท่านั้นนะคะ แต่เป็นโรงงานทอส่าหรีในครัวเรือนค่ะหนึ่งหลังบ้านหนึ่งหลังเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่างหนึ่งคนกับกี่หนึ่งตัว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นั่งทำอยู่อย่างเงี้ยนะคะ กระตุกไปกระตุกมา แต่ถามว่าการออกลายแบบนี้นะคะ ช่างเองไม่ได้เป็นคนออกแบบลวดลายนะคะ คนที่ออกแบบลวดลายคนนี้เลยค่ะ พี่เสื้อขาวคนนี้ เป็นคนออกแบบลายขึ้นมาแล้วก็สร้าง
Eight step.
ให้มันเป็น pattern ขึ้นมานะคะ ตัวช่างเนี่ยก็มีหน้าที่แค่ใส่สีสลับลายให้สอดคล้องกับลวดลายที่ทางดีไซเนอร์ได้ออกแบบเอาไว้นะคะ
This is a jacquard machine.
และที่เห็นด้านบนนี้นะคะ คือเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของกี่ทอผ้าแบบ handloom แบบนี้เลยนะคะ จะช่วยทำให้ลวดลายต่างๆเนี่ยปรากฏขึ้นมาบนผืนผ้าได้ตามที่ดีไซเนอร์ออกแบบเอาไว้ค่ะ มาถึงตรงนี้ขออนุญาตเล่าย้อนนะคะ นิดนึงเพื่อปูความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ FC ที่มาใหม่ บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของเสื้อผ้ามากนักนะคะ จริงๆแล้วการทอผ้าเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะผ้าส่าหรีเนี่ยมีหลายเกรดหลายราคานะคะ ถ้าเกรดต่ำๆสุดๆเลยเนี่ยก็คือทำด้วย power loom ก็คือเป็นเครื่องจักรในอุตสาหกรรม ในวันวันหนึ่งเนี่ยค่ะเครื่อง power loom หรือเครื่องจักรเนี่ยหนึ่งเครื่องสามารถผลิตส่าหรีออกมาได้ที่เป็นลายพิมพ์นะคะ ออกมาได้หลายร้อยผืนค่ะ แต่ถ้าเป็น power loom ก็คือทอมือแบบนี้นะคะ แบบทอมือที่มีแผ่นแบบนี้อยู่ข้างบนเนี่ย มีลวดลายเป็น pattern ที่ดีไซเนอร์ออกแบบให้เนี่ยนะคะ ผืนหนึ่งอาจจะใช้เวลาอย่างน้อยที่สุด 3 วัน อาจจะมากขึ้นแบบเป็น 7 วัน 10 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณภาพและราคาก็แตกต่างกันค่ะ แล้วแต่ความยากง่าย แล้วตอนนี้เราก็มาสู่โรงเรือนแห่งนี้นะคะ ก็เหมือนกับโรงงานย่อยๆเนาะข้างในนี้คือมีกี่อยู่ 10 ตัวนะคะเนี่ยค่ะ ช่างก็กระตุกไปกระตุกมา
This called all harnessing. All harnessing.
เดินเข้าไปดูต่อด้านในนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีกี่ทอผ้าเยอะแยะเลย ที่ทอค้างไว้ก็ยังมีนะคะ ด้านซ้ายมือนี้ช่างกำลังทออยู่นะคะ
উইভার্সরা এখন নেই, সব লাঞ্চে গিয়েছে, দু একজন আছে। অদাদা লাইটটা জ্বেলে দাও, লাইটটা জ্বালো। হ্যাঁ,
สังเกตเห็นไหมคะ ตัวกี่เวลาที่ช่างเขากระตุกกี่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะมีเป็นตัวกระสวยเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะได้แต่ละเส้นแต่ละผืนเนี่ยใช้แรงงานมหาศาลนะคะ และเช่นเดิมค่ะ ลายที่กำหนดแพทเทิร์นนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่มาดูชัดๆเห็นไหมคะ สังเกตว่าแต่ละแผ่นเนี่ยจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน จะมีลวดลายที่ใช้เจาะรูเนี่ยไม่เหมือนกัน ทำให้เกิดลวดลายที่แตกต่างกันบนผืนผ้านั่นเองค่ะ ผืนสีขาวนี้มีเทคนิคพิเศษนะคะ คือมีการสอดเอาเหรียญลงไปในเนื้อผ้าด้วย
Double
ซึ่งตรงนี้เป็นเทคนิคพิเศษมากๆนะคะ
double layer,
ไม่มีการเย็
no starch no stitch.
บระหว่างเหรียญกับตัวผ้า ใช้การยึดโดยการทอเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าดีไซเนอร์นี่เขาก็ช่างสรรหาเทคนิคและวิธีการต่างๆนำมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของพวกเขานั่นเองค่ะ
I see. It's in between.
นี่มาดูกันใกล้ๆเห็นไหมคะ มีเหรียญอยู่
সরে আসুন, পালিয়ে আছে।
พี่ผู้ชายคนนี้ตอนแรกพักกินข้าวแล้วนะคะ พอเห็นเรามาถ่ายทำก็เลยแบบใจดีค่ะ ก็ลงมาสาธิตให้ดูนะคะ
নেই, এটা কি
เห็นไหมคะ เขาเปลี่ยนตัวหลอดด้ายที่จะพุ่ง
যেই শেষ তার মানে ও আনবে তবে।
ไปในกระสวย ใส่ไปในกระสวยค่ะ แล้วก็พุ่งไปพุ่งมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ซ้ายขวาซ้ายขวา มันทำให้เกิดเป็นลวดลายของเนื้อผ้าขึ้นมาค่ะ
না, আমাদের স্ক্যাটারলি ছড়িয়ে থাকে লোক। টেকনিক আছে, যার জন্য এই ডিজাইনটা আছে। এ প্রচুর মাথা ঘামাতে হয়, কোন টেকনিক ইউজ করবো, শুধু ডিজাইন না। তবে এটা হয়ে যাবে। আর ছেড়ে দে, ছেড়ে দে, কেন এটা চেকন ছিল তো ও আনো।
เมื่อกี้ดูในโรงงานที่มีกี่อยู่ 10 เครื่อง อันนั้นเราก็ว่าพิเศษแล้วนะคะ อันนี้พี่เขาพามาดูอีกที่หนึ่งค่ะ นี่ตรงนี้ดูแล้วตอนแรกถ้าเป็นแอดเนี่ยเดินผ่านคงไม่คิดว่ามันจะมีกี่ทอผ้าอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำไป นี่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากำลังทอผ้าอยู่ค่ะ แต่อันนี้เป็นการทอแบบพิเศษนะคะ ถ้าสังเกตด้านบนก็คือไม่มี pattern อยู่เลย
এই মা
ไม่มีแผ่น pattern อยู่นะคะ
ওই দাগটা
พี่คนนี้เขาทอด้วยทักษะการทอของตัวเองค่ะ ส่าหรีแบบเมื่อกี้เรารู้สึกว่าโอ้อันนั้นยากแล้ว อันนั้นใช้เวลาแล้ว อันนี้ใช้ทักษะและความชำนาญที่แบบเหนือเหนือเหนือขึ้นไปอีกค่ะ
ওটা ওই দড়ি বসিয়ে দাও, নাহলে
ส่วนราคาก็ไม่ต้องบอกนะคะ ของมันยากเนาะ มันทำยาก มันใช้เวลานาน ถ้าส่าหรีแบบที่มี pattern แบบนู้นเขาใช้เวลาอย่างเต็มที่เลยไม่เกิน 10 วัน อันเนี้ยค่ะไม่เหมือนกัน ถ้าแบบเนี้ยบางผืนจะใช้เวลาเป็นเดือนค่ะ เดือน 2 เดือน 3 เดือนยังมีเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความยากง่าย แล้วราคาก็สูงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบผ้าทอมือนะคะ อย่าต่อราคามากนักเลยค่ะ สงสารคนที่เขาทำนะคะ กว่าจะได้ผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาความอุตสาหะมากมาย ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นผลงานบางส่วนของหมู่บ้านนี้นะคะ เป็นผ้าทอมือทั้งหมดเลย สวยงามใช้ได้ทีเดียวค่ะ และอันนี้ก่อนจะกลับค่ะ เราก็แวะมากินอาหารท้องถิ่นนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าตรงภัตตาคารนะคะ เขาจัดน่ารักทีเดียวค่ะ เป็นกระท่อมไม้ไผ่เนาะ เมื่อกี้เดินสะพานข้ามสะพานไม้ไผ่มา ก็จะมีเข้าไปข้างในนะคะ มีความคาเฟ่เล็กๆเนาะมาถึงเอาสองคนนี้สามคนนี้สามหนุ่มสามมุมนี่เขามารอเราแล้วนะคะ หลังคามุงจากแต่ก็น่ารักดีนะคะ นี่จานแรกมาเสิร์ฟแล้ววันนี้เรากินกันเหมือนเดิมค่ะ กินเป็นอาหารชาลีนะคะ ง่ายๆ แล้วถ้าใครดูคลิปนี้จบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวดูชมหมู่บ้านแบบนี้นะคะ แอดรับจัดทัวร์นะคะ รวมกลุ่มกันมาเดี๋ยวแอดจัดพาไปเที่ยวให้นะคะ มีค่าบริการนิดหน่อยไม่แพงมากนะคะ วันนี้แอดไปก่อนค่ะ นมัสเต ตาตา บ๊ายบาย